สวัสดีค่ะพี่น้อง
บ่มันเครียดแล้วมันบ่ทัน
แซ่บนัวครัวหมอลำมาแล้วค่ะ แม่หยังเว้าพื้นข่อยติ
มันเสียหาย
เฮ็ดกับบ่เฮ็ดแกงผักหวานกับบ่ตักไว้ถ่า จนว่าเบิดหม้อแอกแซก
แม่ถ้าเจ้าซื้อเลขมันถือ
ตั้งแต่ผู้อยู่นี่ก็บ่ได้กินแกงผักหวานนั่น
ผมก็มาว่าได้กลับมาเห็นได้ใครฝากลอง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 
บอกว่าสิตักไว้ถ่าสิตักไว้ถ่า มาฮอด มีแต่ไล่หม้อ อุตส่าห์บ่กินข้าว อุตส่าห์ว่า โอ้ย บ่กินข้าวดอก มื้อนี้มีแกงผักหวาน ว่าซั่นว่า แม่มาฝากอัน แม่รัฐอัน เราสิตักไว้ถ่า ว่าซั่นว่า หารู้ไหม โอ้
ตะลิโตนให้
เฮ็ดหยังนี่
แกงกะทิ แกงเผ็ด
แกงเผ็ดพริกแกง
แม่น หมูนะคะ หมู
พูด ฮะ
หมูค่ะ หมู
หยังก็
แกงเผ็ดหมู บ่แม่นไก่ที่ค่ะหมู
ติ
จ้า
โอ้ บ่แม่นหูฝาดบ่ หมูอีหลีบ่
หมู หมู
อ่ะ หมู นะ ได้กินหมูแล้วพี่น้อง มื้อนี้
เป็นตาแซ่บ
มันโดนเทื่อ หมู หมอลำใจเกินร้อยหมูนี่ เขาเจ้าก็ต้องซื้อแบบหมูสำเร็จมาจากแมคโคร หรือว่าโลตัส เขาเพิ่นบ่เอา
เดียวสิเอามาหั่นเอาบ่ได้ มันบ่ทัน ก็เลยต้องซื้อแบบเขาเจ้าหั่นแล้วมา
แพงก็ยอมเนาะ ก็แพงบ่ลื่นกันหลายปานใดเนาะแม่เนาะ
บ่ลื่นกันหลายปานใดดอก
บ่เกินหลายปานใดบาดนี้ รับสมัครแม่ครัวเด้อค่ะเด้อ แม่ครัวผู้ที่ว่ามั่นใจว่าเฮ็ดแนวกินแล้วบ่ใส่ผงชูรสก็แซ่บ มาเด้อ ถ้าเป็นแม่ครัวหมอลำใจเกินร้อย
เพราะแม่รัฐจะบ่ใส่ผงชูรสหลายปานใด
บ่ค่ะนี่ อันแต่ว่าปุกนี่มันเบิดแล้วนี่ เอาหัว
ใส่แบบผัดพร้อมบ่นี่
บ่ล่ะเนาะ บ่ผัด บ่ผัด นี่นะคะ ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา อายิโนะโมะโตะ เอาเทใส่ เทใส่นี่ อันนี้ก็ได้พอมือบ่นี่แม่ บ่มุมมือมันบ่ บ่มุมมือนะคะ นี่ห่อนี่ บ่มุมมือ
ได้มีบักกบบักแก้วนี่แล้วเลย
แล้วเลย มื้อนี้กับคุณแม่แล้ว เอาบักม่วงมาฝากมันบ่ นี่แม่นบ่ คุณแม่เอามะม่วงมาฝาก ขอบคุณคุณแม่มากๆ นะคะ ป๊าด บักนาวคือหน่วยงาม แต่บักนาวแพงบ่แม่
ลูกละ 7 บาทนะคะ
ป๊าด บักนาวลูกละ 7 บาท ตำบักหุ่งกับใส่เปียงเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าใส่หลายนะคะ ใส่เปียงเดียวพอ ปลาร้านี่ ปลาร้าหยัง ปลาร้าแม่ยายดวง
ปลาร้าสูตรแม่รัฐ
แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศเปรี้ยว นี่คือมะเขือเทศส้มนะคะ
ไปแม่ กินได้เลยบ่นี่
ปลาร้าส้ม
ก็จะใส่ผักก่อนนะแม่ล่ะ
เอาเฮ็ดหยังนี่
เอามาหุ้งให้เต้เด้ เอา
เอา ป๊าด เต้จังไหนเต้บ่ทันมาอยู่
ฮะ
แม่ครัว
เดี๋ยวน้องก็มา
แม่นบ่
แม่น
บอกอยู่นี่ว่าจอบ
ตำหุงกันพี่น้อง
หม้อเบอร์ยังก็แม่หม้อเบอร์ 55
แม่แล้วว่า
เล็กหน่อยสุมาถ่ายคิ้วอย่างลูก ตำบักฮงเอานี้ให้เขาตำก่อน
เดี๋ยวเวลาอาจจะพาตำก็ได้นะ
ให้เขามาซะก่อนจังต่ำมันจังบ่คายเครื่อง
ไปเด็ดบักจิกแล้ว
กระเด็ดมาพี่เรากระขวดออกใส่ถ้วยโป้มใบตัวโอ้ยเจมบอล โอ้ยโอ้ย คันปึกหลายกูกระสั่ง กูพ่อแต่น้อยๆกูส่งเรียนหนังสือเลยเด้นี่
ปล่อยกันแล้วพี่น้อง
คันสิปึกวันนี่ เออ มาตำลูกมาตำ โอ้
เดี๋ยวไหวแม่
มาตำแบบนี้เขาบ่ตำแล้วแหมสู้ตำ
เอาแล้วเห็นว่า
แน่ นั่นอีเบียเลยได้ตำก่อนซ้ำตำเลยเบียเล่นตัวลายสมพื้นแน่ กระเทยตำ
พี่เบียร์ตามตัวนี้
ไม่เค็มก็ส้ม
เจเบียร์คนละย่ำตัวนี้
อีนี่ไม่อันนั้นเจเบียร์คนละยำอันนี้เจเบียร์อีละยำ
<laughs>
พี่น้องอัน
กินเผ็ดบ่
ไม่เอา นะคะ
ใส่พริกเยอะนะครับแม่ ของน้ำแห้งอยู่ไก่ได้เบียร์เด้อ
เออ ผงชูรสด้วยนะนางผงชูรสผงชูรส
เพราะว่าแม่น้องเต้บอกว่าใส่พริกไปเลยไม่เอา
ผงชูรสพอแล้วพอแล้วโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เป็นสูตรของทางร้านง่าย
ช่วงนี้มันจะเป็นแบบว่าเส้นนี่ก็ต้องได้ขูดเอาได้พี่น้องปกติมันน้ำเจ็ดก็ลอยบ่ขูดนะคะ บ่ขูดเส้นตำบักฮุง
มื้อนี้เชฟเหลิมลงครัวเลยมื้อนี้
แต่ว่ามัน
ไม่มีคนช่วย
ไม่มีคนช่วย
ลงครัวเองมื้อนี้
ไม่มีคนช่วยแม่รัดนะคะเราก็เลยต้องได้ขูดเอาขูดว่านั่นกระแสพวกเราล่ะพี่น้องอาหารหลักของหมอลำเกตก็เลยก็คือตำบักฮุงกระเทยต้องมาต่อเขียวเที่ยวตำแบบนี้นะคะนี่
เอา
ผู้ชายก็มา
เออ
<laughs> นี่
กระเทยแมนจ้ะ
ป้าอันนี้มาต่อคิวต่อมะม่วง ป้า
อย่าใส่หลายเด้อหน่วยละ7 บาทเด้อหน่วยละ7 บาท หน่วยละ7 บาท
7 บาทที่ดีบ่เฮาบ่ได้
มึงต้องคอยใส่ มะเขือเทศนี่มื้อนี่ใส่หลายไรเพราะว่าบ่ได้ซื้อไปเก็บเอาอยู่รอข้างหน้าหมองเขาเจ้าเอานั่นไปเท
เอายังไงที่
เอาปุ๋ย เออใส่มะเขือเปรี้ยวใส่มะเขืออันนี้มันก็เปรี้ยวเอง ใส่มะเขือนี้มันก็เปรี้ยวแล้วมันก็นั่น
ก่อนนะคะ
ก็อะไร
ฮะ
มันก็อะไรเหรอ
มันก็เปรี้ยวไม่มะเขือนี้มันเป็นมะเขือเปรี้ยวไงไม่ใช่มะเขือเทศ มันก็เปรี้ยวเองเห็นไหมเนี่ย ก็แซ่บป่ะพี่น้อง
ฉันตำแซ่บบ่สิ
น่าสิว่าต่ำยัวยัวเพียกันเนาะมันต่ำเพียกันกับอะไรเด้พี่น้องแต่ละคนมันมักรสชาติบ่คือกันหาละคนกินเผ็ดหาละคนกินบ่เผ็ด
แล้วมันจะโอก่อน
แล้วมันจะโอบ่แม่นสมมุติว่ามาต่อคิวนำกัน3 คน 4 คนจังซี่นะ มานำกันสามคนสี่คนมันต้องแบบนั่นนู่นนี่ คันตำต่อกันก็บ่ได้ป๊าดข้าวเฮาแหม พี่น้องข้าวเฮากับข้าวที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อหมอลำใจเกินร้อยบ่ได้กินข้าวที่สองนะคะ กินข้าวที่หนึ่งซื้อพร้อมเด้นี่มันเป็นกระสอบกระสอบอันนั้นเลยเด้พี่น้องนี่คือเรื่องจริงข้อยเห็นเขาไป
ข้าวเหนียวเขี้ยวง
เออ
ู
เนี่ยเห็นบ่เพราะว่าข้อยเห็นนั่นเพิ่นไปอันแบกเอาอยู่หมู่บ้านนี่ถ่ายคลิปกับอันแม่ยายแตนพอดีเขาเจ้าไปแบกเอาสอบปุ๋ยเอามาสี่สอบบ่แม่นบ่แม่
แม่น
เอามาสี่สอบพุ่นเด้อพี่น้อง แบบยั่ว มาหุ้งกับเที่ยละกระสอบเห็นบ่นี่พี่น้อง
บักฮวงหมดแล้วเด้อัน
หึ
บักฮวงหมดถุงหนึงแล้ว อันนี้ถุงที่สอง
มื้อนี้แม่นบ่
ค่ะ
ปาด นี่ล่ะพี่น้องเลี้ยงคนส่วนหลาย คนเน่ามันก็กิน เนาะ ก็กินได้ตลอดเวลาแล้วมันอยากอันไหนก็กินยามนั้นแหล้วข้อยอยากอันไหนข้อยกินยามนั้นเดี๋ยวข้อยบ่ท่าพระอิฐพระปูนเด้ <laughs> ปาดเบียร์มันเป็นตาเผ็ดแท้บักพริกกะแพงทุยใส่บักพริกหลาย แม่สวัสดีค่ะ
แมวเดียว
บักพริกกะแพงห้ามใส่บักพริกหลายเข้าใจบ่
บ่ได้ใส่หลาย
ให้ที่จำตามต่อบัดนี้
หาคนต่ำท่านได้ไหม
โอ้ถ้าคนตามมาทันมานวลเจมบอลเฮา เอ้ยนางมาหอดไปนี่ เอ้ยนางมาหอดไป
บ่รู้ว่า
เขาจะได้กินง่ายบ่นี่
เพราะว่าตำไม่ก็ได้
บ่
ตำไม่ยี่เตกันตำให้แม่กัน
เออเอา
อืม ในท้องน่ะมีแต่คน
ผงชูรสเด้อจ้านั่นจ้า
เอาเมื่อวานเนี่ยครูเพิ่นเห็นหลาน เขาอัดวิดีโอคอลมาตาตามาเบิ่งหลานมาซั่นเอ้า เอ้ามันน่ะหยอกหลานหยอกหลาน
เอ้ยเกมบอลแล้วมักต่ำนะคะ
บ่ ก่อน เมื่อวานนี่แหละแม่ว่านนี่ล่ะ
แตกแล้วพี่น้อง
อิหยังแตก
พริก
โอ้
น้ำตาลเราอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
ใส่
มาเบิ่งตำแก้วโอ้ มาเบิ่งตำบักหุ่งพระเอกเกมบอลสิเป็นตาแซ่บบ่ บ่ตำเลยเด้อตัวนี้
แตกแล้ว ฮะ
บิดใส่ปิดใส่เลยตัวนี้
แมนเดี๋ยวมันก็แตกครับ
ตำแล้วมันจะแตกปุ๊บๆเอาเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันก็แตกหน่วยไม่แตกก็เคี้ยวให้มันแตกเอา
ค่ะ
นะครับ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
กินค่ะกินไม่ได้ก็ต้องกินค่ะ กินได้ก็คุยกินไม่ได้ก็จ้ำน้ำค่ะ
แม่งทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยค่ะ7 บาท7 บาท7 บาท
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 <laughs> 7 บาท7 บาท7 บาท
7 7
7 บาทโคกนี่มีมูลค่า7 บาท
6 7 6 7
เอา
พูดน่ะ
พี่น้อง
ขอสปอนเซอร์บักนาวนะจ้า
ว่าสปอนเซอร์บักเน่าเนี่ย นั่นลืมใส่ยังบัดนี้ป้าแดก
ต่ำเร็วๆข้าหยอกอยู่หันเด็กหน่อยเขามาถ่ายคิ้วนั่น
กูตาย
เจมส์บอลตำต้องอร่อยมากๆค่ะ
โอ้ยอร่อยตลอดผู้ใช้เสียหลายแท้เท่า
ฮะ ฟ้าเป็นตะเข้มแท้
ตำเร็วๆแน่เด็กน้อยก็มาขาคิ้วทั้งหลังน่ะน่ะ
จังน้อยเขาก็ตำพ่อค้าดอก
งอกไปเบิ่งขนาดเด็กน้อยมาถ่าคิ้วทั้งหลังพูน่ะ
โอ้เจเพ่นตัวนี้ เจเพ่นมือขึ้นนี่ตัวนี้
เออเจ็บเพชรคนมือขึ้นนี่แหละ
เอายาดมมาน้ำบ่มือนี่ แจกซีไหมเนี่ยมันเข้มบ่
ปื๊ดบอบอซิม
แม่ซีไหมล่ะเนี่ย
ยานซาลิน
เก็บเพชรเมียหลายไปหาเก็บบักพริกมาขายย่านบ่ได้เข้าบาย
เป็นตะเข้มเด้อ
<laughs>
เข้มบ่แม่
ปิดร้านปิดร้านบ่ขายบ่ขาย
เอาแม่ค้ายังจะมาใจให้ครับแต่
แซ่บแล้ว
เอาน้ำยาขนมจีน
โอ้ย
ก็เป็นว่าได้หนังสือเนาะ
โพโวเพเวน้ำบ่อาบ มาเปิดหม้อขึ้นน้ำยาขนมจีนเพิ่นว่า เขาสิแกงบะเขีย
จะตำก็ตำเสร็จไหมน้องๆเขารอคิวอยู่เนี่ยลีลาไข่ใหญ่อยู่นี่
ครับ
เอออหย่างลีลาใครไง
เดี๋ยวเขาบอกท่านได้เคลียร์กันอยู่ดีเมื่อคืนเนี่ย
เช็คบ้างแล้วเมื่อคืนนี่
ใครไง
บ่แมนไข่เอานั่นยัดอหย่างกับบักนุนเอาบักนุนยัด
อหย่าง <laughs>
ไพวาถุงเท่าเนี่ยล่ะ
หนาวแล้วแล้วนะครับวันนี้น้องสิมาตำขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามนะคะ